สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปท่องเที่ยวและเรียนรู้ประเพณีวัฒนธรรม ณ ชุมชนคุณธรรมวัดหลักสี่ราชสโมสร จะเป็นอย่างไรบ้าง อย่ารอช้า เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ชุมชนคุณธรรมวัดหลักสี่ราชสโมสร ตั้งอยู่ริมคลองดำเนินสะดวก ตำบลยกระบาด อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ส่วนวัดหลักสี่ราชสโมสรนั้น ตั้งอยู่บริเวณกึ่งกลางคลองดำเนินสะดวก เป็นวัดเก่าแก่อายุกว่า 65 ปี โดยตั้งชื่อวัดตามชื่อหลักแบ่งเขตคลอง ว่าวัดใหม่หลักสี่ ภายหลังได้รับการบูรณะและพัฒนาเรื่อยมา และเปลี่ยนชื่อเป็นวัดหลักสี่ราชสโมสร จนมาถึงทุกวันนี้ ปัจจุบันวัดหลักสี่ราชสโมสรมีความเจริญรุ่งเรืองใหญ่โตและสวยงามมาก ซึ่งมีหลวงพ่อโต พระพุทธรูปปางมารวิชัยสมัยอู่ทอง ประทับเด่นเป็นสง่า อยู่บนวิหารหลังใหม่ทรงไทยจตุรมุข นับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัด นอกจากนี้ภายในวัดยังได้สร้างอุทยานหลวงพ่อโตมหายานขึ้นใหม่ ประดิษฐานณถ้ำพระพุทธเจ้าโปรดมหาเศรษฐีทั้ง 7 เพื่อเปิดให้พุทธศาสนิกชนที่มีจิตศรัทธาได้เข้ามาสักการะบูชา พร้อมชมความยิ่งใหญ่และงดงามด้วยความเลื่อมใสศรัทธาที่มีต่อองค์หลวงพ่อโต ชาวบ้านจึงช่วยกันจัดงานประจำปี ปิดทองหลวงพ่อโตวัดหลักสี่ราชสโมสรขึ้น ซึ่งถือเป็นประเพณีที่สำคัญที่จะจัดในวันแรม3ค่ำเดือน 4 ตามปฏิทินจันทรคติของทุกปี โดยมีพิธีสำคัญได้แก่ พิธีถวายผลไม้แก่หลวงพ่อโต โดยชาวบ้านจะนำผลไม้มาถวายองค์หลวงพ่อโต แล้วจะนำผลไม้เหล่านั้นกลับไปแจกจ่ายให้ลูกหลานได้รับประทาน เพื่อความเป็นสิริมงคลพิธีแห่องค์หลวงพ่อโตทางน้ำ อันเป็นประเพณีที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชาวบ้าน ที่มีความผูกพันกับสายน้ำมาเนิ่นนาน โดยจะมีการแห่ขบวนเรือกว่า100 ลำ ไปตามคลองดำเนินสะดวก ผ่าน 3 จังหวัด ได้แก่ จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดราชบุรี และจังหวัดสมุทรสงคราม รวมระยะทางไปกลับราว 64 กิโลเมตร และยังมีพิธีเฉลิมฉลองมหรสพสมโภช 9 วัน 9 คืน ที่จัดอย่างยิ่งใหญ่ นอกจากนี้คลองดำเนินสะดวกหน้าวัดหลักสี่ราชสโมสร ยังเคยเป็นแหล่งน้ำสำหรับทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์มาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 9 ทั้งยังเป็นสถานที่สำคัญในการจัดพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์สำหรับใช้ประกอบการจัดทำน้ำอภิเษกในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกรัชกาลที่ 10หลังจากเยี่ยมชมวัดแล้ว นักท่องเที่ยวยังสามารถนั่งเรือชมวิถีชีวิตริมคลองดำเนินสะดวก และเลือกซื้อของฝากมากมายณตลาดน้ำวัดหลักสี่ราชสโมสร ที่มีทั้งน้ำตาลมะพร้าว และผักผลไม้ต่างๆ ตามฤดูกาล สำหรับใครที่ต้องการพักรับประทานอาหาร ร้านริมคลองก็พร้อมให้บริการทุกท่าน นักท่องเที่ยวจะได้นั่งทานของอร่อย พร้อมชมฝูงปลาที่แหวกว่ายอยู่ในน้ำนับว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากทีเดียวค่ะ ชุมชนคุณธรรมวัดหลักสี่ราชสโมสร นอกจากจะมีประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานแล้วนะคะ ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวน่าชม และของฝากน่าซื้ออีกมากมาย เรียกได้ว่ามาที่เดียว แต่ได้ทั้งอิ่มบุญอิ่มใจ และอิ่มท้องกันเลยล่ะค่ะ
วัดหลักสี่ราชสโมสรได้ชื่อว่าเป็นแดนมหามงคล เป็นที่ประดิษฐานขององค์หลวงพ่อโต ซึ่งเป็น พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่คอยประทานพรให้แก่สาธุชนทุกท่านที่ได้มากราบไหว้ โอกาสนี้ก็ขออำนวยอวยชัยให้ทุกท่านได้ประสบกับความสุขความสำเร็จในชีวิตในที่ทุกสถาน และในการอันเป็นทุกเมื่อขอเจริญพร